สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานอย่างง่าย เป็นลายเกล็ดน้ำแข็งสลับสีกันนะคะ ลายนี้เป็นลายที่น่ารักแล้วก็ทำได้ง่ายค่ะ เพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถทำได้แน่นอนค่ะ โดยพื้นฐานลายจะมาจากลายดอกพิกุลแบบดั้งเดิมนะคะ ซึ่งเป็นลายมาตรฐานค่ะ แต่เราจะเพิ่มเทคนิคการพับเพื่อให้ได้ลายสองชั้นแบบนี้ค่ะ สีเขียวนี้จะทำแบบ Ribbon เส้นเดี่ยวนะคะ ส่วนสีอื่นๆจะทำแบบ Ribbon เส้นคู่สีทูโทนค่ะ จะได้ลายแบบสองชั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ริบบิ้นกันเลยค่ะ สำหรับลายนี้เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมดแปดเส้นนะคะ โดยสีแรกเป็นริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้น ความยาวของริบบิ้นประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วก็สีที่สองก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นเหมือนกันค่ะ ความยาวของริบบิ้นประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรเหมือนกัน ในขั้นตอนแรกให้เรานำเอาริบบิ้นทั้งสองสีมาเรียงสลับสีกันจนครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปให้เราทำการตัดปลายริบบิ้นออกเล็กน้อยทั้งสองข้าง เพื่อให้ง่ายเวลาที่เราจะสอดพับเหรียญค่ะ ทำการวัดริบบิ้นเข้ามาที่ประมาณหนึ่งในสามของตัวริบบิ้นทั้งหมดค่ะ กดริบบิ้นให้เป็นรอย หลังจากนี้เราจะจับริบบิ้นทีละคู่กันนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ให้ใช้มือซ้ายจับริบบิ้นคู่ที่หนึ่งไว้ก่อน โดยหันด้านสั้นของริบบิ้นไว้ด้านล่างค่ะ ริบบิ้นคู่ที่สองครอบทับริบบิ้นคู่ที่หนึ่ง หันด้านสั้นของริบบิ้นไว้ด้านล่างเหมือนกันค่ะ Ribbon คู่ที่สามครอบทับริบบิ้นคู่ที่สอง และริบบิ้นคู่ที่สี่สอดเข้าไปในช่องของคู่ที่หนึ่งค่ะ สอดและดึงให้เลยออกมาเล็กน้อย กางริบบิ้นออกและดึงเอาคู่ล่างขึ้นมาค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ ถ้าเราจะใส่เหรียญให้ใส่ในขั้นตอนนี้นะคะ โดยวางเหรียญลงไปตรงกลาง และพับริบบิ้นคู่บนลงมาค่ะ คู่ที่สองทับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สามทับคู่ที่สอง และคู่ที่สี่ทับคู่ที่สามค่ะ สอดเก็บและดึงริบบิ้นให้กระชับ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหลังกันนะคะ โดยใช้ริบบิ้นคู่บนทางด้านขวามือ ซึ่งเป็นคู่ที่สั้นกว่าค่ะ จะบิดริบบิ้นให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอกค่ะ ใช้ริบบิ้นคู่เดิม จับบิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่างค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ คู่นี้เราดึงริบบิ้นมาเกินค่ะ เดี๋ยวดึงเขากลับมาก่อนแบบนี้ จับบิดริบบิ้นให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอกค่ะ ใช้ริบบิ้นคู่เดิม จับบิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่าง ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่คู่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ลายด้านหลังเป็นรูปดอกไม้ลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหน้ากันแล้วนะคะ โดยจะมาทำส่วนนี้ก่อน ให้พลิกริบบิ้นเอาอีกด้านหนึ่งขึ้นมาค่ะ เราจะเริ่มจากริบบิ้นคู่บน จับพับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ ให้ปลายชี้มาทางด้านขวามือลักษณะนี้ กดริบบิ้นให้เป็นรอยด้วยนะคะ หลังจากนั้นโค้งริบบิ้นให้ปลายชี้มาทางด้านซ้ายมือค่ะ โค้งริบบิ้นไปด้านหลังอีกครั้งให้ปลายชี้กลับมาทางด้านขวามือแบบนี้ค่ะ เราจะสอดปลายริบบิ้นเข้ามาที่ช่องตรงกลางนี้นะคะ สอดจากข้างในออกไปข้างนอกค่ะ จะได้ลักษณะนี้ ดูอีกครั้งนะคะ ริบบิ้นคู่บนค่ะ จับพับริบบิ้นไปด้านหลังให้ปลายชี้มาทางด้านขวามือก่อน กดริบบิ้นให้เป็นรอย โค้งริบบิ้นมาด้านหน้าให้ปลายชี้มาทางด้านซ้ายมือ และโค้งริบบิ้นกลับไปทางด้านหลังค่ะ สอดริบบิ้นเข้ามาที่ช่องตรงกลางนี้ค่ะ สอดจากข้างในออกไปข้างนอก ค่อยๆดึง ประมาณนี้ค่ะ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่คู่เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็มาดึงริบบิ้นเพื่อจัดให้เขาได้รูปทรงที่สวยงามก่อนค่ะ ประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาทำส่วนแฉกของเกล็ดหิมะส่วนที่สองกันแล้วค่ะ คือส่วนนี้นะคะ เราจะใช้ Ribbon คู่ทางด้านขวามือคู่นี้ค่ะ จับพับ Ribbon ขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้น กดให้เป็นรอยนะคะ จับโค้ง Ribbon มาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ เราจะสอดปลาย Ribbon เข้ามาที่ช่องตรงกลางนี้ค่ะ คราวนี้สอดจากบนลงล่างนะคะ ค่อยๆดึง ดันแฉกอันแรกขึ้นมาและกด ลงไปแบบนี้ค่ะ เราจะให้ส่วนแฉกที่ทำครั้งที่สองอยู่ด้านล่างนะคะ ดูอีกครั้งค่ะ Ribbon คู่ทางด้านขวามือ พับ Ribbon ไปด้านหลังให้ปลายชี้ขึ้นไปด้านบน กดให้เป็นรอย หลังจากนั้นจับโค้งมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดเข้ามาที่ช่องตรงกลางนี้ค่ะ สอดจากบนลงล่าง ค่อยๆดึง เสร็จแล้ว ดันแฉกสีชมพูขึ้นมาค่ะ และกดสีขาวลงไปแบบนี้ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่คู่เลยค่ะ เมื่อครบทั้งสี่คู่แล้วก็มาจัดให้เขาได้รูปทรงที่สวยงามอีกครั้งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนแฉกสุดท้ายกันแล้วค่ะ แฉกสองชั้นนี้เราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นคู่บนทางด้านซ้ายมือที่เหลือนี้ค่ะ เขาจะมีอยู่สองเส้น เราจะทำเส้นสีขาวด้านบนก่อน เส้นนี้นะคะ จับพับริบบิ้นไปด้านหลังให้ปลายชี้มาทางด้านขวามือ กดให้เป็นรอยค่ะ หลังจากนั้นพับมาด้านหน้า และสอดเข้ามาที่ช่องด้านบนนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดันริบบิ้นเข้าไป ค่อยๆดึงค่ะ จะได้สามเหลี่ยมเล็กๆ ลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำสีชมพูด้านล่างนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จับพับไปด้านหลังก่อน หลังจากนั้นพับมาด้านหน้า และสอดเข้าไปที่ช่องเดิมค่ะ ดันริบบิ้นเข้าไป ตัวริบบิ้นจะโผล่ออกมาที่ช่องเดิมนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ คราวนี้เราจะดึงให้ทั้งสองแฉกเขาเหลื่อมกันเล็กน้อยนะคะ ให้เห็นทั้งสองชั้นค่ะ ลักษณะนี้ ดูอีกครั้งค่ะ ริบบิ้นคู่บนทางด้านซ้ายมือ ให้ทำเส้นสีขาวก่อนนะคะ ต่อไปค่อยมาทำเส้นสีชมพูค่ะ เราจะทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่คู่เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าลายนี้จะคล้ายๆกับลายดอกพิกุลแบบดั้งเดิมหรือว่าลายดอกพิกุลมาตรฐานนะคะ ใช้วิธีการทำเริ่มต้นคล้ายๆกันค่ะ เมื่อครบทั้งสี่คู่แล้วเราก็จะมาดึงริบบิ้นเพื่อจัดให้เขาได้รูปทรงที่สวยงามกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นริบบิ้นส่วนเกินให้ตัดทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานลายเกล็ดหิมะสลับสีนะคะ ลายนี้น่ารักแล้วก็ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆลองหัดทำดูนะคะ ถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิดีโอ รบกวนเขียนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ